สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาที่อ่าวน้อยหน่า นะครับ อยู่บนเกาะเสม็ดนะครับ จะเป็นบริเวณทุ่นลอยนะครับ ที่ยื่นออกไปด้านหน้าของกลางทะเลนะครับ เพื่อให้ เพื่อนๆนั้นสามารถมาลงเล่นน้ำหรือมากระโดดน้ำบริเวณกลางทะเลได้นะครับ ซึ่งจะเป็นทุ่นลอยน้ำที่มีขนาดใหญ่พอสมควรเลยนะครับ ก็ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูครับ ก็มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ หลายๆคนนะครับ เขามาเล่นน้ำแล้วก็มาว่ายน้ำกันอยู่บริเวณทุ่นปลายทะเลนะครับ เรามาดูกันเลยครับ ตอนนี้ครับชาวต่างชาติกำลังจะกระโดดน้ำนะครับ แล้วก็จะทำคอนเทนต์กันนะครับ เราก็มาดูว่าเขาจะกระโดดน้ำแล้วก็เล่นน้ำกันอย่างไรนะครับ วันนี้ นะครับดูครับนี่ครับ ลงไปเล่นน้ำก็หลายคนแล้วนะครับ ก็ ยังลงเล่นต่อเนื่องครับ ก็ชาวต่างชาตินี่เขาชอบทะเลเมืองไทยมากนะครับ และนอกจากนั้นนะครับเราก็มาชมบริเวณนะครับโขดหินนะครับที่หาดทรายแก้วนะครับ ซึ่งจะเป็นโขดหิน ตอนเช้าๆนะครับที่มีน้ำทะเลขึ้นสูงนะครับ ซึ่งบริเวณด้านข้างแถวๆนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดในส่วนของ ที่เราลงเล่นน้ำนะครับในตอนบ่ายๆนะครับ ซึ่งจะทำให้เห็นหาดทรายนะครับ แต่ตอนเช้าๆนี่น้ำจะขึ้นสูงมากนะครับ ก็ ให้ทุกๆท่านเห็นว่าบรรยากาศตอนเช้าๆเนี่ยน้ำทะเลเขียวใสสวยนะครับ มากระทบหาดทรายนะครับ ก็แวะเวียนมาเที่ยวกันได้นะครับ